พรุ่งนี้จะบวชแล้วนะ ต้องขอลากันก่อนลาไปห่มจีวร ไกลกันก่อนสามเดือน พรุ่งนี้ต้องห่างเคหา ต้องขอลาเพื่อนเพื่อน ลามอนข้างห่างเรือน จากแก้มใสไกลแฟน ถึงคราวต้องจากดงพรานแต่นั่นไม่นานมากเลยเนื้อแน่น ถึงวัน ที่นาคจากแฟนขอบวชแทนพระคุณมารดา พรุ่งนี้พี่บวชเป็นสงฆ์ ให้น้องจงจำว่า ขอให้ได้การดา ออกพรรษาเจอกัน พรุ่งนี้จะบวชแล้วนะ ต้องขอลากันก่อนลาไปห่มจีวร ไกลกันก่อนสามเดือน พรุ่งนี้ต้องห่างเคหา ต้องขอลาเพื่อนเพื่อน ลามอนข้างห่างเรือน จากแก้มใสไกลแฟน ถึงคราวต้องจากนงครานแต่นั่นไม่นานมากเลยเนื้อแน่น ถึงวัน ที่นาคจากแฟนขอบวชแทนพระคุณมารดา พรุ่งนี้พี่บวชเป็นสงฆ์ ให้น้องจงจำว่า คอยให้ได้การดา ออกพรรษาเจอกัน
อ๋อ ส่วนพ่อนั้นใจ ก็จะตะพายบาทเดิน เออ เออเออ เออ ต้องจากบ้านมา จะอยู่วัดวาต้องนอนค้างคืนจะเป็นหลวงพี่ เห็น ดีต้นที่ผมไป
ไปหาบทเรียนที่นอกตำรา
เราเข้าไปหน่อยเราช้าหน่อยครับ
เข้ามาสิเดี๋ยวแม่จะตีลูกตา
แล้ว อะไรจะนักหนาร้องไปร้องมาจะตีกันเองซะแล้ว ผิดแล้วร้องรักต้องก็หมดเวลา รักษาตัวตนให้พ้นราคีบวชเรียนทั้งปี ให้จิตแจ่มใส บ่นาคทุกคน จงพ้นโรคภัยถ้าบวชวัดไหน ก็อยู่ไปนะ น้องใหม่เลย ไปอยู่วัดไหน ก็อยู่ไปนะ นะ เออ ลาแล้วลา ลาจนรีบไม่ โอน โอ้ ลามาหลายหน หากใหญ่หลายแห่ง ทั้งแผงเทพย่อยรวยกันบ่อยๆรวยอีกหลายหนขอให้ผลบุญนะช่วยคุณนะทุกคนนะ พอถึงหน้าบวชทั่วทุกถิ่นที่คนซื้อไปฟังสตังเขาไม่มี
ไปหลายที่ต้องมีประจำ
โอ้พรหมลิขิตนะชีวิตคนเรา โอ้ คนเราหาทำกินเช้าหาเช้ากินค่ำชั่วดีมีจน คนเสี่ยงตาม ใจเป็นผู้นำก่อน รักวัวให้ผูกรักลูกต้องขายเอารักวัวให้ผูกรักลูกต้องขายไอ้มีวัวขายนะขายไรขายหนาขายทำไมเอาของขายเอามาส่งลูกเรียนนะแม่แต่คนเรียนเก่งนะเลยรักลูกให้ดีบางคนได้ดี เกิดมานะลืมตาติดต่อ ต้องมีแม่พ่อ ผัวก็น้องพี่บางคนเป็นทุกข์เลี้ยงลูกไม่ดีน้ำตาเศรษฐี ก็มีเหมือนกัน ลูกชายเศรษฐี ไม่มีได้คน ไม่ต้องเป็นทุกข์อยู่ดีมีสุขนะเป็นลูกเศรษฐี พ่อแม่สะสมนานนมหลายปีที่ต้อนรับ ประคับประคองเลี้ยงดูลูกน้อง นะสมบัติอะไรยกให้ลูกหมด ลูกทรยศกลับทำยำยิงไม่เคยเลี้ยวแลละพ่อแม่สักทีน้ำตาไหลปลีเป็นที่วังเวง อวดว่าข้าเก่งคาราโอเกะนั่งเต๊ะร้องเพลงต่อเท้าแก่เต็งร้องเพลงคู่กันเหลือเพียงที่ดินไว้ขายกินตอนแก่ บังคับพ่อแม่เต็งน้องต้องคุณค่าพ่อ ที่เป็นเศรษฐี ใครคิดข้าพ่อลูกพ่อ รพี ตายเสียก็ดีไป ลงทางดิน ลูกห้าคน จะขันตนพระขาดพอ ชีวา เออเนี่ยไม่เชื่อคำโบราณเป็นยังไงโบราณเขาบอกมีลูกมากจะยากจน มีมาได้ยังไงตั้งห้าหกคนเออ เอ้าขยันจริงเนี่ยทำไมคิดว่ามันจะออกมามากมายขนาดนี้เหมือนคนทั้งหลายที่จะเลือดในกายพ่อนี่นะ สละขายเลือดเลี้ยงลูกมา เท่าไร ไม่ต้องการ เลย เธอ มาละเว้ยเอามาทำไมแกบวชลูกชายที่มาร่วมศรัทธาลูกแกที่มันตึกมาบานลูกสาวเป็นสาวทางปี แม่กลัวลูกค้างอยู่มันค้างเลยต้องเอาลูกมาตรงนี้ก่อนเอ้าลูกสวยอ่ะสวยไหนอ่ะเอ้าตาก็หวานด้วยโอ้โหพูดไม่คิดแม่เมื่อวานเห็นเรียกพิตตี้ตุ๊กตุ๊กจอด ทำไมเนี่ย อ่าก็มาด้วยกันแล้วมาโชว์ผิวพรรณละให้ดูสักที ลูกแกรู้มันหล่อดีเห็นแล้วเป็นที่พอใจ ข้ามางานบวชต้องถือบวชกับใคร ถามแฟนหน้าคนไหน บอกเขาไป ผู้ข้าที่มาช่วยงาน ลูกคนนี้ละสวยดีน่าดูแต่งชุดชมพูแล้วมานั่งล้างจานหากมองตาเป็นมันละหัวใจไหวหวั่นอาวรณ์ให้มันรักมันรักเพราะหน้าคน เดียว ครับมันมองตาเป็นนั้นอยู่อืมมองที่ไหนแล้วลูกฉันมองแกมันฝัน แสดงว่าลูกแกก็ตาเหล่เหมือนกันละสิ ไม่มี แค่ตอนสอน แหมจะเนื้อคู่กันเมื่อไหร่
การงานปีใหม่ประเพณี งานออกร้านประจำปีเพลงทำนองนี้ที่คอยขับขานเหนือใต้กลางตะวันออกอีสานเต้นจังหวะเดียวกันใครไหนเดินผ่านก็อดไม่ไหว ทั้งหน้าอาและลูกเด็กเล็กแดงก็ไม่รู้เรี่ยวแรงคึกคักแข่งขันกันมาจากไหน เท่าไรใส่ไปสนุกกันแบบคนไทยที่มีหัวใจสามชา เสียงเพลงตกตึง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 ฟังครั้งใดแล้ว
น้ำครึ่งเดือนห้าใครว่ามันหวาน องุ่นสามพรานที่หวานยังไม่ได้ครึ่ง หวานบาดอุราแมวกลึงคิดถึงแต่ตา วันหวาน หวานทั้งวาจาหวานตาหวานใจ ซาบซึ้งสวงใน หัวใจ เสียวซ่าน หวานว่าเธอนั้นแปลงร่างได้ เหมือนต้องมนตราหรือนางฟ้าลงมาจากไหน แทบหยุดหายใจ เมื่อได้มองตาคู่นั้น ตาเหมือนแสงดาววับวาวบนฟ้า แข่งแสงจันทรา สบตายิ่งพา ไว้วันจากไหน แทบหยุดหายใจ เมื่อได้มองตาคู่นั้น บ้านแหลกราไทย
ลบลบ ครับขอขอแรงเลยครับผู้ชายมีไหมครับขอแรงช่วยยกของเลย
คนบ้าคนน้อยเรียนน้อยมันไม่ได้เรียน อ่านให้เขียนเรียนรู้
เรื่องราวมีมา เป็นอย่างไร มีโบรัง ใช้ไหลเดินตรงเข้าไปหาพระเถราค่อย ปลงเกศา เสร็จแล้วพลัน ให้บรรพชา ภาวนา ด้วยทันใด คนกรรมเก่า ตามสนองหลับมาในห้อง กุฏิใหญ่ บรรพชา หาวันได้ ร่างกลายเป็นนาคา ไกลหง ห่างกลางน้องไปครองจีวร อยู่ไกลละคงไม่ลืมกันก่อนใจ
ไม่ลืมวัน ใจหัวเย้า ระริก ให้ใครออกจิตมาเด็ดยอด ยังยวงไม่มีรักใหม่ เปลี่ยนชายใจซ้อนรักน้องแน่นอนเออไม่มีรอยลวง ไม่ลืมพี่ เลยน้องจะรอหลวงพี่ขอจงตั้งใจ พี่จะบวชเรียน มาสา เพีย
ไปหาไอ้มันวางหลัง
เออ
เป็นวันที่ดีที่สุดนะ
โอ้เรื่องงามยามดีสิ
แน่นอนย้อนอดีตกันไม่ได้คุณทศพล
ยังไง
ตั้งขอบคุณมากๆนะคะคณะเจ้าภาพ
ครับ
ทุกทุกท่านเลยนะคะวันนี้ปลื้มใจดีใจประเพณีอันดีงามของไทย
การทำหัวหน้าพวกเรานี้จะทำกันแบบโบราณโบราณเข้ามากำเนิดในครรภ์ของมารดามากันอย่างไร หนึ่งเดือนถึงเก้าเดือนมีเหตุการณ์เช่นไรเมื่อคลอดออกมาแล้วความลำบากลำบนของพ่อแม่จะลดน้อยถอยลงหรือว่าจะเพิ่มทวีคูณขึ้นไปจิตทั้งหลายให้เข้ามาเป็นสักขีพยานในการที่พระนาคนั้นพร้อมที่จะเข้าสู่พิธีการของการทำขวัญนาคกัน น้อมจิตน้อมใจเลยเดินถึงคุณพระรัตนตรัยทั้งสามตั้งจิตตั้งใจอัญเชิญเทพยดารักทุกทิศตา อวยชัยสักสามลาขอเชิญคณะดนตรีบรรเลงเพลงสาธุการเพื่อต้อนรับเทพยดานกาลบัดนี้ด้วยเถิด สำหรับในช่วงต่อไป ก็จะให้ยิปซีศรีสาคร กล่าวเป็นปฏิสนธิ ก่อนที่นาคทั้งสองจะเข้ามากำเนิด
หุ่นดาวมา พาลาของคน ฝันไป ทั่วแดน ไม่เห็นความหาไว้คว้าเสีย ตั้งแต่หัวตน นอนตรงหน้ามู ถ้าพรงานและดี แกเสียจังลืมตาที่ จ้า